กินกิน
อุ้งอิง
คนรู้ว่าขยัน
อุ้งอิงอยู่ไหมโอ้ยังอยู่เห็นเวลาก็สวัสดีแล้วว่าอาจารย์
โอ๊ยว่าแล้ว คอยว่าอยู่บ้านพ่อชิตา
ข่อยอีกแล้ว
ได้เครื่องซักผ้า
มันมันจะใส่
<laughs> ใช้ไม่ได้ค่ะไอ้ไม่ได้จับความเคลื่อนไหวของเพียวเลยมื้อนี้
ไปยัง
ฮะบ่ของเพียวบ่ดีขึ้นเลยแหม
บ่มีคือกัน
แม่นบ่ เพียวโปรดักชั่นบ่ดีขึ้นมาแล้ว
ไม่เป็นไรกินเลย กินเลยน้อง น้องกินเลย
ปกติปกติเพียวโปรดักชั่นจะโผล่ขึ้นมาแต่วันนี้ไม่มี
ของมากพี่หมอน
เฮ็ดงาน
บ่
เข้าเวรไปรับหีบแล้วก็เข้าเวรยาวถึงพรุ่งนี้เช้า ก็ไป เข้าเลือกตั้งต่อ
ไม่มีไม่หน่อยเสื้อนี่มา ก๋วยจั๊บกับกับกระเพาะปลา กินแม่
ต้องไปนี่แหละ
ความหมายบ่ได้เนาะ
พอกินได้หัวพ่อ
มักแล้วมักแล้วหนาซื่อแต่ว่า คือมุมปากน่ะกูยิ้มกูหัวกูจะกิดกั้นยิ้มแป๊ดตายแต่ว่าสายตากับอัน การกระทำนั้น
ทำเป็นสบู่
ถ้าเป็นซื่อบื้อแต่ว่ามุมปากนี่ยิ้มแล้วไหม
เอาไหม เอาเลยจ้าเอาเลย
กินได้เบิดนั่นล่ะซื้อมาน่ะลวกเอากระเพาะปลากับก๋วยจั๊บ
ก๋วยจับ น้องเลือกเลย พอดีว่าตอนนี้ ป้าวิน
พี่จี้เอาถุงใส่มา
สรุปว่ามือนี่แม่หน่อยก็พอชิตาผู้ใดชนะป้าดแม่หน่อยชนะ
บ่เอาเอาถุงใส่มาพี่จี้เอาถุงใส่มา
ได้ตู้เย็น
พี่จี้เอาถุงใส่มา
ที่ไปอยู่นี่พัน
บอเนี่ย
อ๋อ
อันนี้สองร้อยฮะไม่หน่อยพันหนึ่งไหม
อ๋อพอชนะ
เมื่อ
ห้าร้อยหนึ่ง ไปอีกไหม
ร้อยหนึงน่ะล่ะร่วมกันน่ะล่ะแม่ทำเบิดแม่เบิด
เอาเอาถุงใส่ใหญ่มาเอามาพี่พี่จะใส่ อันนี้มา เอาถุงใส่ใหญ่มา
มันมีน้ำจิ้มน้ำพริกนะมันนั่นเขาอยู่
เอาออกตัว
เจ้าจีเทศยัง
เสียมาใส่มะขามไว้ เอาเมื่อบ้าน
แค่เป้า
ไม่ต้องเทหมดนะมัน
เดี๋ยวมันสิมันมันสิสะใส่กันนะ
เหลือเครื่องนึง
นี่ไงมีอันนี้อยู่
เอาจะเลือดข้างใน
อันนี้มาไล่บอก
เรา เราไม่ได้บอกว่าเป็นอะไรแต่ว่าเราให้มาเงินนึง เป็นเงินที่เราชอบฝากโชคมาแต่วันนี้เรามาเอง ที่แกอยู่ต่างประเทศ
โบต่างประเทศเราอยู่นี่แหละ
บ้านเราอยู่นี่เหมือนกัน
เราอยู่วิเชียรนี่แหละเราให้พ่อไปหาเราอยู่บ้านอยู่พ่อเราไม่ว่าง
บ้านเราอยู่นี่ รอบนั้นแกเลี้ยงโตเกียวบอกเอ้ยไม่ใช่โรตีอยู่หลังเวทีน่ะร้านโรตีน่ะใช่ไหมอาจารย์ภาคว่าสัน
อันนั้นอันนั้นหนึ่งฤทัย
ลำโพงอยู่ไกลๆหมดแล้วค่ะ
อันนั้นหนึ่งฤทัย
โอ้แม่ปวดหัวอะไร
บ้านละ
มีปวดหัวไหม
ไม่งั้นนี่ที่โชคเกินป้าป้ามามา
ปวดอีหลี
ป้ากับมา
เขาก็ได้ตู้เย็น
นี่ไหมตู้เย็นไหม
อ่ะบ่
นี่ละตู้เย็น
มีการเพิ่นรู้พร้อมเด้เพิ่นบอก
แม่เงิน
มีตู้เย็นก็
ว่าเบาเสียงแหลมลงหน่อยมันแหลมเกินซะ
ป้าป้าอย่างโบโบหูซื้อป้าป้า
สรุปอยู่ฉากหนึ่ง
เขาเขียนป้ายแบบนี้
ว่าจะอยู่แค่คอนเสิร์ตแต่พอหน่อยบอกไม่หน่อยว่างานประชา
เสียดายอยากให้อยู่เพิ่นว่า
แต่ว่าได้แค่
สรุปว่าไง
อยู่ฉากหนึ่งจ้ะ จังหวะจังหวะ
จากนี่ไปปุ๊บขึ้น
มันเสียเวลาเปลี่ยนเนี่ยเข้าใจปะ
พอขึ้นพักดีปุ๊บเหมือนใจผมแล้วไหม
เปลี่ยนแบบนี้เนี่ย
มือแรกอะ จาก
คนขับคนขับรถบีอ่ะตายตอนจบทุกเทีย ฟืนแบบฟืนขับมาแล้วมันนี่ฟืนขับแล้วมันลากมันว่ามันมันก็ร้อยน้ำมันว่าเขาก็ว่ารับมันเนี่ย มันนี่เพราะไหวมาจอดให้เขาขับมันเนี่ยถึงเขาเขาง่วงกันมันเนี่ย มันอยากนอนพร้อมกันคนขับรถน่ะ
ไอเห็นแล้ว
พอเนี้ยตื่นมันก็ตื่นพร้อมกัน
ไอเห็นแล้วว่าเอาแล้ว คือคือไอบอกวางเกมรถวางเกมรถบัสให้กูอีกแล้วกูก็ตามแล้วกูออกซ้ายดีกว่า ปล่อยรถบัสไปจี้ปล่อยรถบัสไปจี้เลย
บ่เข้าใจเลย
ปล่อยรถบัสไปจี้ต้องบีเลยนะไหม
บ่เข้าใจเลยขึ้นขึ้นจากพวงมาลัยนี่
อย่าอย่าอย่าหันมาหาข่อย
ไม่หน่อยยังกดไม่หมด
ตัดอ้อยวะวันนี้
ร้านนี้งามอยู่เด้แม่หน่อยแม่หน่อยใส่งามอยู่เด้
ใส่ไม่ได้
โอ้อันนี้ขอได้
บ่ได้จังได
ถอยได้จ้ะ สวยดิ
พอดีเลยแหม
เอาแผงมาเอาแผงมาลูกพี่ เอาแผงมาปะ
ขายลอตเตอรี่ป่ะ
เอาไหมบ่
มันเหมือนฝ้ายไหม มันเป็นฝ้ายไหมไม่หน่อยฝ้ายหรือโทเล
ไป
ฝ้ายหรือโทเล
หรือเปล่าไม่ใช่โทรีหรอ
ไป ไป
คือเนี่ยเนาะ เขาไปรับรถดีๆไหมเนี่ยเขาพอเขาเริ่มหมดรับอยู่แล้ว
ไม่หน่อยเฮ็ดแก๊บแก๊บไหมอัน เบารถเมล์ไหม
แกบแกบอย่างอันนี้มันหนีบแม็กแกบตั้งสี่ตัว <laughs> บอสไม่หน่อยไหม
อุ้ยผ้ามันดีเด้อสิบอกให้ซะ
อะไรอย่าง
มันเป็นผ้าฝ้าย
พาไฟ
เอาเหรอไม่ใช่โทรีป่ะ
อืม
ไฟ
ผ้าฝ้าย
ไฟแต่เบิ่งทรงเย็บงามอยู่แต่เบิ่งทรงเย็บงาม
รีดนี่งามได้นี่ เออ สวยเลย
กูยิงใช่ตัวนั้นนะลูกเสื้อดำเนี่ย
<laughs>
ไหน
หายใจไม่ออกแล้วเหรอ
พี่เบิ้งพี่เบิ้ง
พี่หมอนใส่ได้นี่
พี่หมอนใส่ได้
หายใจบ่ออกหรอก
เป็นหยัง เจ้า
โอ้ใส่เพิ่มมันเซ็กซี่เลย
ข้าเจ้าใส่อ่ะ
โอ้ไอ้อะ
มันก็แตกตั้งแต่
เองกี้ใส่ก็ได้
ได้
พี่บ่ได้
ที่ใส่
มันตัวเล็กไง
มันยิงยิงได้อยู่
วันนี้ใส่ได้
ใส่เอสเนี่ย
อ๋อใส่
ไอ้เปียร์เบิ่งรู้
ใส่มึงดู
พามึงนี้เลยบ่
เอาตรงนี้เลย
ได้
โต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 เฮ้ยเฮ้ย
ใส่ขึ้นอัน
พี่ไอ้กี้เราเปลี่ยนใจเดี๋ยวนี้เด้
เออปากปาก
แอะขี้เดียด
นั่นได้
เอาขึ้นอีกหน่อยแท้
เล็กไปเลยทีเนี้ย
คืออันนี้ก่อนนะแม่
เฮงจอยอยู่เฮงจอยไปอยู่บ่เนี่ย
แม่น
เหนื่อยไหมเหนื่อยไหม
ได้ถอดเสื้อ
เสื้อมันสามตัวคุณแม่
ใส่ขึ้นอันนั้นเลยใส่ขึ้น
คืออันคอมเมนต์มันเจ้าใส่นะแม่
คือก็เมียจะใส่
อ๋อมันเอิ้นว่าเอียงเกาะ
ใส่
เด็กเล็บเด็กเอียงเกาะ
หมดสี
ใช่ใครเขาเห็นว่าสามตัวมา ใส่แล้วม้วนขึ้นไว้บ่
สี่ล่ะพี่ม่อนน่ะ ใส่เสื้อขาดแน่
หรืออีกแอร์ขาวอีกตัวหนึ่งได้บ่
กระโหลกแน่
อันนี้ไซส์ M
มันเปื้อนมา
แต่ว่ามันเปื้อนว่ะ
สีขาวเรื่องปกติ
ว่าเรามาซอยดาวเสียตำหนิเรื่อง แบบความจริงเป็น เพื่อนนิดน้อยบ่ขายแบบราคาถูก
โมเมนเสื้อเขามาบัง เขามาบังสกุล
แมน
แมนเบิดเลยเสื้อมาบังสกุลเพิ่นก็มาสอยดาวโตของบัตร
ได้ประโยชน์ได้ได้
พวกที่มันเป็นปิ่นโตพวกอย่างที่เขาบังมาน่ะ
พวกเยี่ยมพวกเนี่ยมันบ่
แม่นเขามาบัง เนี่ยแม่นเบิดละนี่
เพิ่นซื้อใหม่ได้อล่ะ
ซื้อมาอยู่แต่เขามาบัง อันใดที่มันเป็นของวัดเขาก็เอาตุ้มๆลงมาซอยซอยแล้วก็เอาเงินเขาวัดคือเก่าอะล่ะ
พอเอาไว้ก็คือสิเสียถิ่มซื่อ
แม่นวัด วัดจัดงานต้องทำแบบนั้นแหละมันถึงจะได้กำไร
ๆบ่แม่นมัน
เอาแม่หน่อยนี่แม่หน่อยซื้อ
เอาไว้ ความหมายคือเอาไว้กะ มันก็เสียถิ่มมันมันบ่ได้ใช้ประโยชน์มันแหม
มาข่าวว่า ข่าวป่าไม้นะครับ
ออกมา